เฮ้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 เอาอยู่ไหน
ไข่ดำไข่ดำจบเรื่อง
โอ้ย
เอ้ยถั่วดำ
เดี๋ยวติดเลทโอ้พอแล้ว
เผ็ดถั่วดำแต่ยังเห็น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 
ถั่วดำ มีไม้อ่ะ
ไอ้เมอร์
อ่าไม้ ไม้ ไม้ เยอะ
แม่งโยนได้แค่นี้จะทำเป็นเยอะ นี่นะ
<laughs> เยอะอยู่ เยอะอยู่
นี่นะ
หินไม่มี มีแต่แร่ นี่ไม้นี่หว่า อันนี้แร่ คาเวล
แร่เขาใส่อะไรกล่องนี้ล่ะโว้
อันนี้หินเหรอ เอา
แร่แร่เขาใส่อะไรกล่องนี้ล่ะ
เฮ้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  นี่ก็ดึกแล้ว ขอคาพี่นอนนอนละ
ดึกจริงดึกปลอม
ดึกปลอม ดึกในเกมอะ
เงียบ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 
โอ้ย นอนตรงไหนดีล่ะเนี่ย ไม่มีที่นอนให้เลย วิธีการครับเตียงนะครับ ก็เหมือน part แรกๆเลยครับ ก็ part เอาเตียงมันก็
นอนแข็งอยู่ข้างล่างนุ่มอยู่ข้างบน
ใช่ แข็งล่างนุ่มบนนะครับ เหมือนกับนอกนุ่มใน
แข็งล่างนุ่มบน แข็งล่างนุ่มบน
โอเค นอนละ นอนตรงนี้แหละ นอนตรงไหนก็ได้ แสบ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 
วันนี้ฮะ
มาทำอะไรอ่ะ
สวัสดีฮะ
ทำอะไร
อะไรฮะผมผมยืนอยู่ปลายเตียง
แสบแสบ
อะไรผมยืนอยู่ปลายเตียง
จะตุ๋ยป่ะเนี่ย น่ากลัว
ห้องนอนอยู่ชั้นสองครับห้องนอนอยู่ชั้นสองนี่มันห้องครัวออกไป
โอ้ย นอนตรงไหนก็ได้ ช่าง ช่างหัวมัน
นี่มันแล้วชั้นสอง
โครงการพระราชดำริ ช่างหัวมัน โอ้โห เตียง เออ เตียงหาย
นี่ฮะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนะ
เออ
เนี่ยนอนวันนี้นะอ่ะ แล้วไปนอนบนห้องครัว
อ่ะได้อ่ะนอนละนอนละ ขอบ ช่าง ช่างหัวมัน อ้าว เฮ้ย เตียงหาย แน่ ใจร้ายอ่ะ ใจร้าย
เตียงเตียงก็อยู่ในตัวไม่ได้เหรอ
เออ รู้ ไปฆ่าแกะเพิ่มให้ก็ได้
ไม่ถึงถึงนอนไปเขาก็นอนไม่ได้เขามันไม่เช้าหรอก
เช้า เช้าฟาดอะไร เช้าฟาดผักฟัก เย็นฟาดฟักผัก
ไม่ใช่
ยาย ยายมีเลี้ยงหอย ยายมอยเลี้ยงหมี วันหนึ่งหมีของยาย ยายมอยไปกินหอยของ
อ๋อวิชาได้แล้วนี่เอง
<laughs> ของยายมี แล้วอะไรนะ ยายมีโกรธยายมอยที่
หอยเว้ยไม่ใช่หมอย
มี <laughs> นะหมอย เฮ้ย เฮ้ย
หอยไม่ใช่หมอย
อ๋อ นั่น นั่นไง เรียบร้อย หิวจุง เอ้ย กิน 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 อ่า เดี๋ยวจิน เดี๋ยวเราไปทำเตียงให้แล้วกัน คุณจิน ช่างน่าสงสาร เออ ลืมแนะนำ ลืมแนะนำเขานะครับ คุณจินจากรายการ พี เค เอ็ม นะครับ เราเขาย้าย
เอ้ยรายการนั้นโดนยกไปแล้วมั้ง
เขา เขาย้ายสังกัดแล้วครับ
ใช่สังกัด มันอยู่รายการ
พีเคเอ็มปอนเกมเมอร์ชาแนล นะครับ ตอนนี้เขาไป Cast คุกกี้รันแทนแล้วนะครับ
วันนี้ต้องเกมเศรษฐี
เกมเสร็จหมี เกมเสร็จตึ๊ดตึ๊ดไม่ใช่นะครับ โอเค ไปขุดแร่ต่อละ
ไม่ใช่กดหินไม่ใช่กดแร่
แถวนี้มันมี ตอนเช้าตัดไม้ตอนกลางวัน เอ้ย ตอนเช้าตัดไม้ตอนกลางคืนขุดแร่ โอ้ มีแร่
เข้ากันเข้ากัน
เข้ากัน เข้ากัน ก็ดีแล้วนี่ โอ้ย คลิปนี้น่าจะไม่ น่าจะเกือบยาวที่สุดใน ในประวัติศาสตร์นะครับ ไม่ยาวหรอก เกียร์หมายาวกว่านี้อีกชั่วโมงหนึ่ง
เกมหมาผ่านด้วยเหรอ
ฮะ ไม่ผ่าน
ไม่น่าเชื่อว่าท่านน่ะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ตก ตกตอน ตกตอนเกือบเริ่มอ่ะ ตั้งแต่เริ่มเลย
สตีฟคอมมานเดอร์ก็ไม่ผ่านตกตั้งแต่เริ่มเหมือนกัน
โดน โดนคอมมานด์บล็อก โอ้โห เกียร์หมาบอกเลย มัน มันแบบเล่น เล่น เออ ยังไงอ่ะ เล่นเร็วไปอ่ะ น่าจะดึก
คือเป็นอาถรรพ์น่ะใครถ่ายคลิปแล้วก็ต้องตาย
อาถรรพ์ <laughs> โอ้ ก็อาถรรพ์แหลกอนาถไง แมท โอ้โห เกมมันก็กินไปประมาณ สามสิบ สี่สิบ เอฟ พี เอส ใช่ไหม ตัว ตัวถ่ายคลิปก็ถ้าเกิด
อู้เยอะไปหน่อยชอมบี้เนี่ย พี่บีอ่ะพี่บีไม่ต้องมาแสดงคอนเสิร์ตตรงนี้
สอง สู้ๆโอ้
เออ
ตายเบย
ก็บอกว่าไม่ต้องมาแสดงคอนเสิร์ตแถวนี้
เห็นไหมบอกแล้ว เราอยู่
แหมเว้ย
เป็นไงบอกแล้วให้ไปตัด ให้ไปตัด เออคน
นะ แล้วคนถามมาดูหลังเดสี่ตัว
โอ้ เห็นไหม โอ้ ซอมบี้กรากจะตายเนี่ย ตีสองครั้งก็ตายแล้วเนี่ย ไม่เห็นตายเลยโห กากจุง เหม็นตายเลยกรากจุงเบย
เรื่องของ
เย่เย่ มาเดี๋ยวแอคแท็กให้
มีฟันผมไหม
แอคแท็กให้ แอคแท็กออน
โอ้โหตายหมดเลย
เออดี
เอาของมา
อ่ะเนี่ยอยู่เนี่ย เก็บไปหมดเลย เย่ โหซีดมีเป็นกองเลยเนี่ย
อืม
อาเดิร์ด อาเดิร์ด ที่ขุด ที่เกษตรกรรม อ่านี่ นี่ นี่ รีเทอร์
บอกแล้วว่าเราจะทำ
สเกล
เฮ้ยไอ้ขวานไม้ไม่ไม่เกี่ยวเว้ย
อ่า ก็ไม่เป็นไรโยนให้
แต่ที่เกียจดีนะ
โยนให้ โยนให้ เอาไปเถอะ อันนี้ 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 โอเค เอาไม่เอาไม้หรอ โอเค อ่ะ โยนมา โยนมา อ่ะ เออ เออ
จบไปเนี่ย
เออ เฮ้ย ภาพ ภาคสวยมากเลย จิน คาย คายของออกมาเพียบเลย
โอ้ยอ้วกอ้วกกินกินอาหารเป็นพิษ
โอ้โห อ้วก โอ้โห กินบล็อกได้ด้วย Amazing
อะไรอีกวะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
โอ้โห โอ้โห อันนี้ออกมาจากปากหรือออกจากใจ
โอ้ยดินปืน
ดูนะ เราจะมาซูม
อะไรอ่ะนี่
เนี่ยเห็นไหมออกจากปาก
อ๋อ
สุดยอด น่ากลัวมากเลย ที่จริงมันควรโยนออกมา ออกมาทาง เออ ไม่ดีเหมือนกัน ทางปากเราดีละ
ทางเลือกขับผ่านดีอะ
ทางส่วนล่างมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ
ช่วยปักทอสตังแพง
ไม่มีทอช
เออ
มาเดี๋ยวไปสร้างบ้านต่อให้กันแล้วกัน
ไม่ต้องเดี๋ยวทำบ้านเบี้ยว
เปล่าก็ทำให้มันสูงขึ้นหน่อย รู้ รู้หลักการนิดนึง ปึกปึก
นะ ระวังบ้านเบี้ยว
อื้อหือ อย่านั้นเด้ เศร้า เขาเสียใจเนอะ
อย่ามาเล่นนะ
ละครอะไร
น้ำหนัก
น้ำเน่า อยากรู้เหมือนกันละครน้ำเน่ามันเป็นยังไง พระเอก ไม่นะโลบิน ไม่
น่ะนะ
ไม่นะจอร์จ อย่านะจอร์จ จอร์จ อย่า
เอาสูงแค่สามบล็อกแล้วไม่ต้องเอาสูงสี่บล็อกเหมือนข้างล่าง
อ้าวเหรอ
อืม
เราเกือบสี่แล้วอะ
สามบล็อกพอ
โอ
สามบ้ล็อก
ส สร้างบ้านนิดเดียวใช้ไม้เป็นโหล
บอกแล้วมันเยอะ
ใช้ไม้เป็นโหลเลย สองแล้ว อ่ะ สาม อ่ะ แค่นี้แหละ
โอ้ตกน้ำ
มีไม้ไหม ไม้มันตกลงไปข้างล่างเก็บยังจิน
เก็บแล้ว
โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับ เจ้าสูงกี่ชั้นดี สามหรือห้า
สาม
สามชั้น
ไม่หัวบล็อกหนึ่งอะ
สามชั้น เรารู้ว่านายยังไม่เคยกินขนมชั้น ใช่ปะ
อืม
ไม่เคยเนี่ย
เคยกินแล้ว
เคยกินได้ไงขนมชั้น
เคยเพราะว่าเขาอยู่ที่โรงเรียนเขาแย่งของนายกินบ่อย
ขนมชั้น
ๆเออเคยกินแล้ว
ขนมของฉัน กินได้ไง
อ่าใช่ไง
<laughs> ขนมชั้น ไม่ใช่ขนมเธอ
ทั้งสองความหมายอะเคยกินมาหมดแล้ว
<laughs>
แต่
เหมือนเกย์ไงไม่รู้ขนมชั้น <laughs> ไม่ใช่ละ เนี่ย
มีหินอีกไหมขอก้อนหนึ่ง
ไม่มีหินแล้ว มีแต่ถ่าน เราเป็นคนเอาถ่าน เราเป็นคนเอาถ่านไม่เอาหิน
โอเคงั้นสร้างบ้านด้วยฐานด้วยกัน
<laughs>
ไปเลยไปไหนก็ไป
อ่ะ เดี๋ยวสร้างบ้านให้ดู อ่า นี่ทหารหนึ่งบล็อก ปึ๊บ อ่า สอง ปึ๊บ สาม ปึ๊บ สี่
บอกว่าให้ไปขุดหิน
โอเค โอเค สร้างบ้านด้วยถ่าน
รู้ใช้ทรัพยากรเยอะมาก
สู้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 
ตึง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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงแบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงฟินนะครับ <laughs> ทำไมข้าวมันไม่โตสักที นี่วาง วาง นี่วางแผนถูกไหมเนี่ย ไม่ใช่ วางน้ำห้าบล็อก ห้าบล็อก เออ น้ำมันจะไปได้สูงสุดกี่บล็อกนะ ห้าบล็อกใช่ไหม
สี่สี่
สี่ อ่า สี่ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ฮะ หนึ่ง
วางถูกแล้วกะไปแล้ว
หนึ่งสองสาม สี่ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มันก็จะถึงตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มัน มันจะมีแนวเฉียงด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะถึงตรงนี้
ก็มีไง
แนวเฉียง มันจะมีแนวเฉียง แนวทุกแนวอ่ะ มีซีดอีกไหม มีซีดไหม เยี่ยม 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 คลิปนี้อาจจะต้องตัดแล้วแหละ ตัดเป็น part part
ใช่ยาวเกิน
ยาวเกิน ยาวเกิน โอเค เรียบร้อย เราจะมีข้าวกินแบตไม่อั้นละ ซีดหมดละ
เอาสิดิ
อ่ามีอีกเหรอ เยี่ยม ชึบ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 อ๋อทำไมต้องตัดปักท็อกไว้กลางดินด้วยอ่ะเหนียวอ่ะ
กินกลางดิน
กินกลางดิน เดี๋ยวสร้างสร้างที่นอนบนบนฟาร์มข้าวดีไหมเนี่ย
โอ้ไม่ต้องเลย
อ้าวหมดแล้วอ่ะ มีอีกไหม
หมดแค่นี้แหละ
อ่าหมดแค่นี้แหละ
ไปถางป่ากันอีกรอบ
ทางป่า เอ้ย ตอนนี้ของเต็มเลย อ่ะเดี๋ยวเกลี่ยเกลี่ยดินให้แล้วกัน ปึ๊บ ถางพื้นที่ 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 โอ้ย เกมไม่มีเสียงนี่มันก็ไม่ดีเลย
โอ้
ค่อยมีเสียงหน่อย ตึง ตึง สุดยอด พอไม่มีเสียงในเกมรู้สึกมันเหงาๆอ่ะ ตึง
ขอเข้าเกมขอออกเข้าใหม่กัน
อ่า ตึง ตึง ตึง
โอ้ย
ตึง ตึง หมดแล้วอ่ะ ใช้ขวานไม้ขุดหญ้าแทน เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้พอเปิดเสียงเพลงปึ๊บ เพลงหลอนก็มาเลย
ไม่เห็นได้ยินเลย
อ้าว ก็เราเปิดคนเดียว
เพราะว่าเปิด
อ้าวเหรอ เออ ไม่ต้องปิดหรอก เพลง เพลงนี้พอดี ไม่ต้องเป็นตึง ตึง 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 เดี๋ยวลึกละ
คนเปิดเพลงนั้นดิแบบทำนองอ่ะ
อ๋อ ได้แป๊บ
เปิดให้คนได้ยินนะคนใน YouTube ได้ยิน
คนใน YouTube แป๊บนะครับ
มันเป็นเพลงโปรดของคนคนเลยฮะเพลงนี้
เออ อ่า
เอ๊ะเสียงทำไมเสียงเข้าวะ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ลืม
Hey guys, welcome back to Fantasy Gaming. Please leave a like on the video, I'd really appreciate it. Also, on my channel growing out today, we're going to listen to the animated movie Frozen's Let It Go by Demi Lovato.
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โฆษณาเห รอ
So let's listen to this. Here we go.
ตึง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 ลืมเปิดโหมดเพลง Let it go เพลงมันร้องไงก็ไม่รู้
ฟังแต่ทำนองไปกันเดี๋ยวมีติดลิขสิทธิ์
เออ ตึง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  แอนดี้แทนตี้ตึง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  เออไปตึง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  ตึง ตึงตึงตึงแต่ใจเขารู้ สุดท้ายก็รู
พอเหอะอ้ย่าร้องเลย
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น อะไรก็ไม่รู้ ฝนตก
ฝนก็ตก
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น Let it go Let it go
ซอมบี้เกิดแน่เลยฝนตก
ฟังฟังเสียงผมร้องก็ได้ไม่ผิดลิขสิทธิ์
หน้าแงเสียงมา
ดึงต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 ึง ความหนาวจะไม่ทำให้ตึง ตึงตึง
อยู่ในเหมืองเหรอ
ใช่ ฟังเสียง superpaulza lip sync ไปแล้วกันนะครับ
เพราะว่าคนดูคงปิด YouTube หนีอ่ะ
ตึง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 ได้ดู อะไร อย่าได้ได้ถอย ดูได้ได้
เพราะเออว่าเออเดี๋ยวคนดูเขา
อย่าให้เขารู้
ปิด YouTube หนี
ใครก็รู้ มันร้องไง
โอ้โห ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น
ฝนตก เพราะว่าเราไม่ควรจะเอานำเพลงแบบพวกเออแกมมี่มาใส่นะครับ เพราะลิขสิทธิ์เขาสุดยอดโหด โหดมากเลยอะ มีเพลงนิดเดียวต้องบังคับให้ตัดอะ
ใช่
คือเสียงหายไปหมดเลยหูแบบแกมมี่โหดมาก
โหดร้ายทารุณ กับเด็ก
ที่ไม่มีที่จะไปใช่ไหม
โอ้ย ฝน
ตึงตึง เปลี่ยนเป็นความยากของเกมไหม เป็น hard very hard super hard
พริกฟู
peaceful
พริกฟูเออ ไปพริกเฉย
ไม่กลัว แต่คนที่กลัว คือใครก็ไม่รู้
โอ้อย่าร้องเลย เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเอาอีกทำนอง
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งนั่นยังไม่จบเลย เพลงเนี้ย
And that was Frozen's Let It Go. If you enjoyed the video, please leave it a
ผมบอกว่าเพลงนี้ไม่ได้แต่ง
เดี๋ยวติดแล้วก็ติดขึ้นมาแล้วก็
เพลงนี้ไม่ได้แต่งมาเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยเปิดเพลงแล้วกัน เล่นต่อ เดี๋ยวค่อยเอาคลิป เอ้ยใช่ เอาเพลงใส่ไว้ในคลิป กำลังแต่ง
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนคนอยู่ใกล้
ก็อยู่ใกล้ๆนี่ กำลังแบบยังไงอะ ขุดแร่อยู่ Creeper บู let the creeper out
ๆโอ้โห
ใครก็ได้มาช่วยฉันที Help me please
ช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกัน
โปรดส่งใครมาช่วยฉันที
บอกว่าให้ช่วยตัวเองไปก่อน
เราอยู่ใกล้ๆนาย ไม่ไปไหน เก็บของก่อน
โคตรใกล้เลย
ขุดแร่อยู่ เอาของในกล่องไปเก็บให้ทีด้วยนะ จะขอบคุณมากเลย
ฮะ Ender Chest นี่มันทำยังไง
ก็ต้องฆ่า Enderman ก่อน แล้วก็ไป Nether เอาเสียงหลอนมาอีก เออ ผมเป็นคนที่ไม่กลัวอะไร Creeper ก็น่ารักจุงเบย โอ้ เฮ้ย ข้างล่าง อะไรอ่ะ อ๋อ หิน นึกว่า นึกว่า Abandoned Mine เฮ้ย ฝนเมื่อไหร่จะหยุดตกสักทีเนี่ย
เดี๋ยวเจอบารอนไม้ จะโดของให้เต็มที่
โดของ โดรางรถไฟใช่ปะ
อ่า
Creeper จ้า อย่าได้มา
จะเอานะ ถ้าเจอเอาน้ำลงไปถังหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ย ตกใจ สะดุ้งเลยอะ ตกใจอะ แบบสุดยอดอะ เมื่อกี้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นในหน้าจอผมนะ ผม แบบ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ ตกใจอะ
ตกกระจายอย่างที่เป็น บ้านเรานี่อยู่ภายใต้ของช้างนะ
ไม่รู้สิ บ้านเราอ่ะน่าจะอยู่นะ
ใกล้ๆอ่ะ
เออโอ้ย skeleton ตกใจ ตกไปตาย อย่างที่เป็น ตายซะไอ skeleton อย่าเรียกพวกมาเชียว
ของในหัว
ตกไปตาย แล้วก็ตาย กด เอฟ สาม ดูก็ได้ช้างก็ จะเห็นน่ะ
มีแกะไหมเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สิบสาม
ปลาปลาไข่ในบ้าน ไม่เกิด
บ้านบ้านอยู่ในชั้นที่สิบสองอ่ะ ไอ้สิบเอ็ดนี่หว่า
ยังยังยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ยังอยู่ บ้านทางบ้านอยู่ในชั้นที่สิบเอ็ด ดูรอบบ้านแล้วนะ บ้านอยู่ในชั้นที่สิบเอ็ด
เราเราจะทำอะไรก็ต้องอยู่ใกล้ๆบ้าน
แต่
คน mark ไว้ดีว่า เขตของช้างอ่ะ
ฮะ mark มันต้อง ก็เดี๋ยวเป็นไรล่ะ mark เป็นไร cobblestone ไหมล่ะ
เออคอมพิวเตอร์ cobblestone ต่อขึ้นไปอ่ะ
เป็นหนึ่ง
แล้วก็สอนท่านผู้ชมว่าต้องทำยังไงถึงจะ mark
mark ก็ดูที่ช้างไงสิบสี่ช้าง
ก็สอนเขาไปดี
ปึ๊บช้างสิบห้า ปึ๊บ นี่ช้างที่สิบสอง สิ้นสุด สิ้นสุดที่นี่ ช้างมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ไม่ใช่สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ช้างนี่กระโดดขึ้นจะกระโดดลงยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ
เพราะว่ามันก็คุม จากอวกาศถึงออฟ เอ้ยไม่ใช่
เขา
obsidian ดิ
เขาเรียกว่าอะไรนะ จาก
bedrock
จาก bedrock ถึง skyblock
อืมใช่
ก็ตอนนี้บ้านเราอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ก็ดู นี่ สี่สิบ นี่คือศูนย์ ศูนย์ก็ mark ไว้เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย นี่คือช้าง สิ้นสุดช้าง อ้าว เออ ช่างมันเถอะครับ ก็ช้างมันก็ มันก็เข้าใจยาก ช้างมันจะเข้าใจยากนิดนึง แต่มันก็ แต่ server Bukkit นะครับ มันจะไม่อะไรเลย มันจะไม่เป็นไรเลย ช้างนี่มันไม่มีประโยชน์กับ server Bukkit เลย
server Bukkit ก็คือ server แบบ
plugin
ที่เล่นกันเยอะๆ มี plugin ต่างๆ อะไรเงี้ยครับ
เฮ้ย creeper น่ารักอะ แต่ไม่มีเลือด
ไปจูบเลยไปจูบเลยเร็ว
เจ๊จูบเหรอ
น่าเชิญ
อ่าได้
แต่ไม่ต้องมาจูบแถวๆบ้าน
ได้ได้ได้ จูบตรงบ้านนี่แหละ จุ๊บไม่ใช่ละ
น่ะ
โอ้ยฝนตก ฝนตก อีกแล้ว เรียบร้อย โอ้ฟาร์มข้าว แยะ
แต่มาร์กมาหมดแล้วใช่ไหมสี่ทิศ
อ่า
แต่ถ้าทำอะไรต้องทำ hopper ขยายออกไป
โอ้ไม่ต้อง hopper ได้ redstone loop ก็พอละ
redstone เออ redstone ต่อ
แต่เราจะไม่เจาะลึกเรื่องช้างกันนะครับ เพราะว่าอะไรอุปกรณ์ยังไม่มีเลย
เดี๋ยวมึน
อย่าเพิ่งเจาะลึก อุปกรณ์เราไม่มีสักอย่าง
ไม่ถ้าเราจะทำอะไรเราจะได้ทำในอยู่ในอาณาบริเวณ
อ่านี่ เฟ้นอะเนี่ยเนี่ยเฟ้น ฟิวฟิว ฟิ
ทำอะไร
วฟิว
อะไรเนี่ย
ฟิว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 
ส่งมาก็ส่งให้หมด
ฟิวไฟ ไฟไม้ นี่